มีกระแสดราม่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ มีกระแสดราม่าก็คือได้เฮ็ดคลิป ที่ เฮ็ดคลิปยังก็ทะเลาะกัน บางคนว่าให้เศร้าสั่งช่องซะ คลิปไอ้แกล้งกิษณะล่ะครับ
เออแม่นครับ
ผมก็ถือด่าอ่ะ ช่องบุญเติมในช่องกิษณะช่องของพวกน้องเฟิร์นน้องฝน ซึ่งมันจะไปแนวทางเดียวกัน สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับผมเฮียตั้มครับผม
สวัสดีจ้าน้องรักจ้า
สวัสดีครับผมลุงต่ายสายป่านครับ
สวัสดีครับนะหำครับผม
มื้อนี้เฮากะ มีกระแสดราม่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ มีกระแสดราม่าก็คือได้เฮ็ดคลิป ที่ เฮ็ดคลิปยังก็ทะเลาะกัน
เออที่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 ว่า
ที่ที่ว่า
เอฟ ซี เพิ่นมาหาเฮียมื้อนั้นน่ะ
แม่นครับแม่นครับผมก็ก่อนนึงก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อครับ ก็คิดว่าไต่ตองดีแล้วแหละหลายคนก็ด่ามาว่าเออบ่คิดผมได้คุยกับทีมงานแล้วเนาะ เอฟ ซี เพิ่นมาเดินทางมาไกลเนาะเพิ่นบอกว่าขอคลิปโหดๆสิไปโทษ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้โทษตัวผมนี่แหละที่ตัดสินใจลงเอง เพราะว่าได้คุยกับทีมงานแล้วว่ามันสิคือบ่ ทีมงานก็ได้บอกว่าเออ เจ้าบอกว่ายังก่อนมื้อนั้น อันนี้จะเป็นต้องแนะนำก่อนนะครับอันนี้เป็นทีมงานตัดต่ออันนี้ก็โปรดิวเซอร์นี่
อันนี้
นะหำอยู่เบื้องหลังแล้วก็สิมาเบื้องหน้าเนี่ยครับผม
ครับ
มื้อนั้นคุยกันแล้วว่า ผมบอกว่าเอ้ยถ้าลงไปมันสิบ่ถูกด่าบ่ อาจารย์ตายว่าหยังเฮ้ออาจารย์หำบอกว่าเอ้ยหนังช่องเจ็ดมันมีความรุนแรงกว่านั้นเออ
อ่า
เออหมายถึงว่า เฮาก็คิดว่ามันจะเป็นเหมือนการแสดงซื่อๆ
อ่าคือในหนังช่องเจ็ด
เป็นเป็นเป็นเหมือนในหนังเฮาก็บ่คิดว่าอัน
อ่า
ที่เฮาเว้ากันนะ
เออ
ครับ
แม่นเฮาก็อาจสิคิดบ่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 คักหลาย
ผม อันอันอันนี้ยอมรับผิดนะครับบ่ได้มาแถนะครับคือแบบคือคิดอยู่ว่าเออในหนังเขายังเฮ็ดได้จังซี่นะผมผมไปเปรียบเทียบนะอันนี้เปรียบเทียบแต่ว่าผิดยอมรับผิด
ครับ แม่นครับ
ผมก็เลยได้ลงมือเฮ็ดกันก็เลยได้ลงมือปล่อย
ครับ
นั่นแหละก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับ
โทษหลายๆครับผม
บ่คิดว่าสิถูกด่าหลายปานนี้
ดราม่าหลาย
เออด่ามาหลาย
ด่าเพิ่นด่าเพิ่นด่ากับแม่นกับอาจสิแม่นแม่นความเพิ่นนั่นล่ะว่า
ครับ
บ่เหมาะสมกับเด็กน้อยและเยาวชน
ถูกครับก็ยอมรับทุกคำติชมนะครับผมสิ บ่ได้ว่า เฮ้ยจังซั่นจังซี่บ่ถูกผมยอมรับทุกคำติชม
ครับ
ผมก็สิอยู่เงียบๆของผมนี่แหละ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีพวกเฮามื้อนี้เด้ผมก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆ
ครับ
เนาะครับหลายคนก็เตือนหลายคนก็ด่ามาแห้งๆก็บ่เป็นหยังผมก็อ่านผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ต่างคนต่างคิดก็ ความคิดคนเฮามันก็อาจบ่คือกันมันก็ผิดพลาดแต่ว่า <laughs> ช่วงนี้อาจจะผิดพลาดดุเหลือเกิน
นี่แหละครับสังคมสังคม
ครับพร้อมพร้อมปรับปรุงครับพร้อม
ครับผม
แม่น
ปรับปรุง
พอปรับปรุง
พอปรับปรุงเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ แต่พวกเฮาพอ
แมน
ยังมีทุกคนที่เพิ่นยังเบิ่งยัง ให้คำแนะนำแล้วว่ายังชี้แจงหรือว่าซอยเฮาอยู่
อ่า
ทุกคอมเมนต์บ่ว่าสิอาจจะเป็นในเชิงดีแน่บ่ดีแน่แต่เพิ่นก็ยังฮักเฮาที่ยังคอมเมนต์แล้วก็บอกบอกเตือนเฮาตลอดเฮาก็สิมาแก้ไขปรับปรุงใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับ
แมนครับ ครับผมขอโทษหลายๆขอโทษดีๆเนาะพี่น้องก็เพราะ ว่า เอฟ ซี แหละเฮาก็แค่ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่คือที่หนึ่งเลยในการสั่งคอนเทนต์
บ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮาเนาะเฮียเนาะ
แมนครับผมอาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์อาจจะบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์กินเพราะว่าคอนเทนต์กินผมยอมรับว่า วิวมันตก
ครับ
เพราะว่าชั่วมือนี้ผมผมขอโทษเด้อผมบอกตรงๆนะผมหากินในยอดวิวอ่ะจริงๆแต่การหากินในยอดวิวบางที่ มันอาจจะเกินไปที่ว่ามีความรุนแรง
ครับ
อืมก็ขอโทษอีหลีครับ
ครับ
อืมบางคนว่าให้เศร้าสั่งช่องซะโอ้ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ
แม่นครับผม
เศร้าสั่งก็คือเป็นอาชีพเนาะครับ
มันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเฮา
แม่น
มันให้เศร้าก็คือสิบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ผมผมเฮ็ดมาป่านนี้ผมเศร้าบ่ได้เด้อแต่ว่าผมเลือกที่จะปรับปรุงครับพี่น้อง
แม่น
ผมบ่เศร้าเนาะ
อะไรแม่นเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นว่าล่ะ
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาเฮาก็พร้อมที่ปรับปรุงมาหน้าเนาะลุงตายเนาะวางไดครับ
การในฐานะโปรดิวเซอร์ก็ต้องขอแสดงความรับผิดชอบแล้วก็กราบขออภัย
ผิดชอบตัวเจ้าผู้เดียว
เฮา
ผมคนเดียว
<laughs> เอาหยอกหยอกหยอกพี่น้อง
ก็ก็คือแต่ก็ยอมรับนะว่าเป็นส่วนความคิด
คิดทุกคนล่ะ
ต้นๆ
อืม
มันก็ก็
ใช่ยอมรับยอมรับครับ
คือเอฟซี เขาเสนอมาเอาความรุนแรงเอาเอาแห้งๆแบบหาเรื่อง
อ่า
คือ
จังซี่
คือ
ครับ
ยังว่าล่ะเพิ่นมาไกลเนาะ
จำได้ล่ะ ผมกับกับตอนนั้นกับปฏิเสธไปแล้วความรุนแรงมันอาจสิโดนนะครับบ่เป็นหยังเพิ่นก็ว่าจังซี่
ครับ
อ่ะผมก็เลยได้คุยกับทีมงานเนาะก่อนอื่นก็คุยกับทีมงานเลยถ้าเฮ็ดจังซี่ออกมาผมมาตัดต่อแล้วผมก็มาลงเบิ่งนะ เอ๊ะมันก็บ่ได้มีฉากรุนแรงแค่ใส่ว่าจากันซื่อๆ
บ่ได้
อ่าบ่ได้มีตีมีหยังใส่
เอ่อบ่ได้แบบ
ว่าจากันซื่อๆผมก็ว่าสิบ่น่าเป็นหยังนะว่ะ พอลงไปแล้วมันบ่แม่นได้บาดนี่
แต่ อาจสิมีอันเพราะอันมันอาจสิมีอันอาจารย์ออดแต่ว่ามันแนมบ่เห็นในมุมน่ะ
อืม อืม
เออมันอาจจะมันพอมุมมันแนมบ่เห็นเลย
อืม
อ่า
เอออาจจะมีบางนิดหน่อยแต่ก็บ่ได้อัน
ขอโทษจังได๋ก็ขอโทษครับพี่น้อง
เออ จะได้ก็ขอโทษได้ล่ะ
ขอโทษงามๆเลยครับ ผิดผิดก็ยอมรับผิดผมยอมรับผิดเลย
แม่นเฮายอมรับผิด ยอมรับผิดทุกอย่าง
ครับผมแต่จะเอาไปปรับปรุงครับ คือแบบผมบ่ฮู้ว่า สิเฮ็ดคอนเทนต์นี่หยังที่คอนเทนต์จริงก็เฮ็ดนะแต่ว่าคอนเทนต์พวกนี้ก็คือเพิ่นขอมาผมก็ลองจัดให้เบิ่งเพราะว่ามันมีเกิดกระแสแบบถึกด่าจังซี่
ครับ
ผมก็สิบ่เฮ็ดแนวนี้อีกผมก็สิเฮ็ดแนวใหม่ไปถ้าแนวใหม่ถึกด่าผมก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจนให้มันถึกใจทุกคนนะพี่น้องหลายคนบ่มักก็ขอโทษครับหลายคนที่มักก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับที่เข้าใจกันเนาะพี่น้อง ผิดว่าไปตามผิดแหละ
ก็ยังคิดว่าสำหรับทุกท่านที่ชอบเนี่ยเราก็ขอบคุณมากสำหรับ ส่วนไหนที่เขาไม่ชอบก็พร้อมที่จะปรับปรุงเพื่อเขาไป
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่เฮียตั้มว่านะ อ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าบางทีอาจจะไม่สามารถไปตอบได้ทุกคอมเมนต์เพราะว่า
ครับผม
มันมันหลาย
มันหลาย มันหลาย
ผมแค่อยู่เด้อครับแค่ความรู้สึกทุกคนนะครับแค่ความรู้สึก เอฟ ซี เนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี กับ พวกเฮาคือสิบ่มีกำลังหรือแรงใจที่สิสร้างผลงาน
ครับ
เฮาก็
ตอนนี้
เฮ็ดมานี่เฮาก็เฮ็ดมาเพื่อ
เพื่อ เอฟ ซี
เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนบางคนเพิ่น
ครับ
request ขอมาเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่ง
อ่า ครับ อ่าแต่ลืมแต่ลืมแยกแยะว่า
ทุกคนเบิ่ง เออ บางเทื่อ
บ่ลืมดอกแบบแยกแยะอยู่แต่ว่า
มัน มันอาจจะเป็น
มันอาจจะบ่ตรง
มันอาจจะเป็นแบบ ความผิดพลาดของพวกเฮานี่แหละครับความผิดพลาดของพวกเฮาที่แบบพวกเฮาบ่ได้คิดคักแฮง
ครับ
เฮาคิดว่ามันอาจสิบ่เป็นหยัง
แมนครับ
คิดว่าพี่น้องเพิ่นสิสิเข้าใจแต่บางคนเพิ่นก็อันเพิ่นก็อินนำก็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 ขอขอโทษหลายๆครับ
อ่า ก็คือไอ้คลิปไอ้แกล้งกิษณะล่ะครับ
เออแม่นครับ
ผมก็ถือด่าอ่ะบ่เป็นหยังคือแบบเสื้อไผ่น้องมันโทรศัพท์น้องมันแตกแต่ว่าสังเกตดีๆบ่ได้ทุบ
บ่ได้ทุบจักเม็ด
บ่ได้ทุบเลยครับ
แม่น
โทรศัพท์ยังใส่ได้เป็นหยังคือด่าเพราะแบบบิวอารมณ์ครับบิวอารมณ์อ่าบิวอารมณ์เนาะถ้าถ้าสิซื้ออ่ะคิดเอาโทรศัพท์ไปมันก็บ่น่ารุ่นครับเพราะว่า
อยากให้มันพิเศษ
ให้พิเศษแล้วก็
จักหน่อยหนึ่งแม่น
ก็สิว่าเอายอดวิวก็ว่าได้เพราะว่าเฮาก็ทำ YouTube เฮาก็ต้องการยอดวิว
เฮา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 ก็ต้องการยอดวิวแม่นก็ถือก็ถือพี่น้องก็อย่าด่าเด้อครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพของพวกเฮาทุกคนนะครับถ้าบ่มียอดวิวหรือว่าบ่มีพี่น้องเบิ่งสิมันก็บ่มีรายได้ที่สิมาหล่อเลี้ยงทีมงานทุกคนที่อยู่นำกันจังซี่นะครับ
แมนครับอ่า ครับผม ครับ
แม่นครับ
อ้าวมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง
ครับ
ก็นี่ทีมงานของผมก็สิมีโปรดิวเซอร์แล้วก็ทีมงานตัดต่อ อันนี้ก็คนล้างถ้วย
เอา
อ่ะ
<laughs> บอกไปทั่ว
บ่แม่น อันนี้บ่แม่นหักคือเก่าแหละ
เออ
อันนี้ก็ผมได้มานี่ผมบ่ให้ล้างถ้วยบ่ให้ล้างจานบ่ให้เฮ็ดหยังเลยครับ
เฮ็ดหยังครับ
ให้ไถนาอย่างเดียว
เดี๋ยว
มึงสั่นเลย อย่าลืมฝากเขาไปติดตามช่องน้ำนะครับช่อง
ครับ
ลุงตายสายปันกับหน้าหำ
ลุงลุงตายนะหำครับ
ครับช่องช่องเดียวกันครับ
อ๋อลุงตายกับหน้าหำ
ครับแม่นครับ
ช่องเดียวกันช่องลุงต่ายนะหำ
โอเคร่วมกัน
Channel
ครับก็อยู่ในทีมงานแก๊งร้อยสี่อาจจะบ่ค่อยได้เห็นเพราะว่า เพิ่งมาทำงานกับแก๊งร้อยสี่ก็คือแต่ก่อนทำอยู่เบื้องหลังตลอดเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าพี่น้องซอย support กันไป
อ่ายังจังไดก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสำหรับทุกยอดแชร์ทุกยอดการติดตามทุกยอด subscribe ครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับช่องลุงต่ายนะหำครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี นะฮะอยู่เป็นกำลังใจ ให้เฮียตั้มและครอบครัวแก๊งลอยซี่ไปนานๆนะครับ
ทีมงานร้อยซี่ ครับผม อีกอย่างหนึ่งครับกับเฮียตั้มก็มาเฮ็ดคลิปกินคือเก่าผมเฮ็ดให้ได้เนาะครับคลิปกินผมผมเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี ขอหยังเข้ามาผมก็สิเฮ็ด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 ให้อันใดบ่ได้ผมก็สิคัดกรองอย่างดีเพราะว่าผมบ่ได้ตัดสินใจคนเดียวทีมงานทุกคนตัดสินใจเบิดถ้าว่าสิให้ผมเฮ็ดคลิปกินอย่างเดียวเลยก็ลองเบิ่งอ่ะช่องแกงร้อยสี่คลิปกินช่องบุญเติมในช่องกิจชนะช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน ซึ่งมันจะไปแนวทางเดียวกันมันเป็นไปบ่ได้ครับ
ครับ
และอย่าลืมนะครับผมมีอีกช่องนึงที่ติดตามก็คือช่องเป็นช่องเพลง
ครับ
ร้อยซี่มิวสิกเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
ครับผม
ช่องใหม่
ช่องไม่ครับผมฝากพี่น้องเขาไปติดตามให้น้ำเด้อ
อัน อ่า ครับผมก็จะเห็นอ่าสมาชิก แก๊งหลอยซี่เนี่ย
ทุกทุกคนเลยแหละ
อ่าในฐานะนักร้องศิลปินบ้าง
อืม ครับผม
นะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามน้ำด้วยครับผม
ครับผมอ่าที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเหตุพฤติกรรมใดบ่เหมาะสมกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับอยู่ได้ก็เพราะ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า
จ้า